สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปอัปเดตราคาหมู สำหรับรายย่อยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ Let's go สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องราคาหมูครับ สำหรับรายย่อยนะครับ ราคาหมูก็อยู่ที่หมูขุนนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สำหรับหมูขุนนะครับ และลูกหมู ตัวละ เก้าร้อยถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ลูกหมูขุน และอีก ไม่นาน ประมาณเดือนสองเดือนก็จะขึ้นราคาอีกประมาณ กิโลกรัมละ สี่ถึงหก บาท ต่อกิโลกรัมนะครับ แต่ถ้าว่าทำไม ใน โรงฆ่าสัตว์ ถึง ขายหมูอยู่ในกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท หมูเนื้อแดงนะครับ สำหรับหมูสามชั้นนะครับ อยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่สำหรับรายย่อยแล้ว ช่วงนี้ ใครที่คิดจะซื้อลูกหมูไปขุนนะครับ บอกได้เลยครับ ว่า ได้ไม่คุ้มเสียครับ เพราะจะขาดทุนมากกว่าได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้แหละครับ ขอฝาก ไว้นะครับสำหรับ เกษตรกรรายย่อยที่คิดจะขุนหมูขายนะครับ ขอให้คิดดูดีๆนะครับ เพราะราคาหมูมันก็ตกต่ำมาก ก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับเกษตรกรรายย่อยผู้เลี้ยงสุกรนะครับ สวัสดีครับ